ฮันเฮมงแรง ใครเคยฟังเวอร์ชันภาษาอังกฤษบ้างครับ <laughs> ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สวัสดีครับ โอ้โห ไม่ได้มาแถวมีนบุรีนานมากหลายปีมากแล้วนะครับผมได้กลับมาอีกครั้งตอนที่เป็นหนุ่มโสดอีกครั้ง เป็นบ่าวอีกครั้ง ใครเคยเจอผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หน้าเวทีบ้างแล้วที่นี่มีคนเคยเจอไหมฮะ โอ้โห ถ้าผ่าแถวมีนบุรีก็คงเห็นหน้าเห็นตาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บ้างนะครับ มือนี้ขอบพระคุณมากมายครับอุ้ยดีใจหลายพี่น้องเมื่อกี้นี่เออ เดินทางมาจากจังหวัดขอนแก่นเดินทางมาโดยเครื่องบินพี่น้องบินตวนตามมาหอดมือนี่นะครับผมโลตัสสุขาภิบาลสามแม่นบอโลตัสบอนี่เออโลตัสอยู่ <laughs> นอกรั้วนอกรั้วสวัสดีครับ อันในหัวนี่เขาว่าคนมักเมาด้วยนี่แม่นบอนี่แม่นบอนี่ อันนอกรั้วนี่คือว่ามักมวนแต่ว่าบ่กินเหล้ากินยาที่พี่ อีหยังก่อ อ๋อหีเขี้ยวโอเค ขอบพระคุณนะครับดีใจมากมายวันนี้ขอบพระคุณ fc ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ตั้งแต่รุ่นดึกดำบรรพ์ดึกดึกดุยนะครับผมตั้งแต่ต่ำบักฮุงอยู่ประเทศฟินแลนด์มือนี่กับมาเบิงตัวจริงผู้ลังคนกับบ่เคยเห็นตัวจริงแน่โอ้ยตัวจริงมันกับปากประแดกขึ้นในกล่องอยู่ตัวละเนาะเพิ่นมา ตัวจริงปากประแดกของจริงครับแม่ด่าคนเกิด ผู้ใดได้กินเบียร์เมื่อกี้เนี่ยคือบ่ได้กินน้ำโม ผู้ใดคือมีเบื่อมีเหมียงมีสีแดงๆกินนะโอ้ยกินแล้วก็สิมาเด้เฮาบ่นี่แม่ เห็นว่ากระได ขอบพระคุณนะครับ อย่ามาดึกอันบักม่วงคือยังขวัญมือขึ้นเด้อข่อยเบิงข่าว พี่สาวลำไยข่อยล่องไปล่องมาบักม่วงร้อยขึ้นมาเทิงเบี้ยที่พนามือขึ้นนี่ก็ได้ ขอบพระคุณนะครับอุ้ยพูดถึงลำไยก็ได้กินลำไยเลย เฮ้ย อยากกินแล้วมาอยากกินแล้วมา ขอจะไปทางใดกันแน่นี่ จะไปทางซ้ายทางขวา ทางพุ่นผู้สาวกับเอิญทางพี่ผู้ โอ้ผู้ผู้สาวผู้สาวผู้สาวเอาเงินก่อน ให้หลังเงินน่ะเด้มาแม่แม่มือนี่มาเซ็กเศร้าแม่รถข่อยปีนฟุตบาทหาเงินซอยข่อยเร็วๆหัวอยู่ ให้เอี่ยไทยน้ำเน่ เอี่ยคนไหนล่ะ โอ้คนอีเตียโอ้ ขอบพระคุณนะครับผมเออจังสี่เนี่ยแม่กะเทมาจังสี่เนี่ยแม่เจ้าใส่ยาพิษเอามือกุยบ่เนี่ยบาสบายบาสบายบาสบายบา กินไปกินมาข่อยสิเป็นกวางเป็นบ้าคือปากหุ้นเส้นบ่นี่ กูสร้างว่า มีพี่น้องกันแถวนี้บ่ล่ะพี่น้องบ้านเพื่อนแถวนี้บ่ล่ะแห้งหลายอยู่ <laughs> หักกันคือเก่าหันละ เออประชาชนบ่เกี่ยวของ ขอบพระคุณนะครับข้าวซอย fc บ้านฮักน้องก้องวายุเออทางนี่มามีหม่องไห้ติบบ่ล่ะฮะนี่ก็ได้คือแคบคือจอยทำมองเนี่ย ขอบพระคุณครับผมขอบพระคุณคุณแม่คนสวยไปชูหม่องชูบอลขามากรุงเทพก็ได้ เสียงบดีอภัยบางอภัยพ้างอภัยเพิงคือมีหลายแก้วทบานี ขออนุญาตชนแก้วหน้าเวทีได้ไหมครับ ทำอย่างไรก็ได้ตัวเนาะไหนๆก็หลงกลซื้อบัตรเข้ามาแล้ว พูดถึงตีสองก็ได้วันนี้ เออมาชนแก้วมา อยากกินลินเอาอยากเมาลินเองแก้วนี้แด่คนหลายใจแด่คนหีเขียว กินเหล้าเมาแล้วไปหาซี่ผัวผู้อื่นเลยเราเมื่อนี้ เฮ็ดไปโลดความสุขเฮาบ่โดนบ่ซาเฮากับซี่แงแกแล้วแต่ว่าก่อนจะซี่แงแกต้องมาดูหน้าตาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก่อนนะครับผมก่อนที่เขาจะเป็นหยังไปย่าเป้าเป็นเด้อเป็นโรคเบาหวานความดันมาเบิ่งหน้าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก่อนอาจจะหายก็ได้พาช่วยเสียเถอะปะ บ่อยากกินหลายคันกินมาแล้วมันเปลี่ยนไปทั่วมันสิโพดหน้าโพดหลังอีกละ fc จากอเมริกาขอบพระคุณนะครับ thank you very much จ้า อาจ้า มาเอาขออนุญาตผลงานเพลงนะครับผมทำหยังกับบลงดอกนอกจากทำบาปบลง ขอบคุณครับ